ยังว่าตาที่ตูนอยู่ที่เขาไทยบ้านเขาเบา คือตั้งเขาเบาพื้นซุยแหละ
เอา
เอา
กลับง้อมาเบาพื้นคือเข้าละตี
บอกว่าจังไหน
คือตั้งว่าพื้นว่าเอาอัน
ไป
บักบูดกับบักทอบแม่โอ้ยเสียดายพี่จะพูดรอๆแต่ว่ามากันนั่งสันนั่งสี่
ตี
ไทยบ้านกับซาโอ้ยเสียดายที่ตูนพอกับแม่เขาคักเนาะ
อุ้ย
ลูกเขาก็ว่าไปเอาลูกกับแม่พ่อเดี๋ยวอุ้มลูกอุ้มหลาน
เออว่า
จักว่าสีหลอดบ่หลอดเนาะป่าผู้ชายก็ผู้ชายน่ะแม่
เออแต่จะหักกันแบบไหนแบบนั้นมันหักมันไม่ได้ภาษาทำกันนะ
เออนอฟ้าและจีพาเนาะ
แต่พอกับแม่กูเป็นกันแท้กันยังปากัน
โอ้ย
หนูคือกัน
เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้เฮา
พ่อกับแม่หนูคือกัน
เออ
จนว่าลูกใหญ่ก็ยังป่าอยู่
พอ อีพอแม่ทัวคักว่า
เป็นหยัง
มารอสีแม่แล้วก็ถิ่มอีแม่ไป
โอ้ย แม่เจ้าก็คือกันแหละแจ้
เออ
เศร้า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 
มันชัว โอ้
อุ้ย
ปาดไม่ใช่สุดแดงๆนี่ผ้ามูเว้าพื้นคักแท้
ว่าเพื่อนนี่อย่าง
คือได้ยินอยู่วังหัน
เขาไม่ได้ว่า
บ่ได้เว้าเด้อพ่อ
บ่เคยบอกพื้นคนจักเทียเด้อค่ะ
พื้น
มันว่าจำเป็นนั่น
ไม่ได้ว่าพื้นคนค่ะ
เว้าอีหยังวังหัน
พ่อใหญ่เสียแดงๆแล้วเว้าพื้นคอยว่างหันนา
ผู้ใดล่ะฮะนี่
เอาเว้าอยู่นี่แล้วเฒ่าแล้วตี
ฮะ
แล้วเฒ่าแล้วตีเกินมาไง
เบิ่งหน้าติล่ะ
เดี๋ยว
เออคือสิเฒ่าอีหลีละ
เนี่ย ผู้ใดพอไง
<laughs> เอาพ่อแม่
พระปากเสียแต่ถ้าพ่อเขาเอาพื้นมึงเจอจดจนเนาะ
พ่อแม่
สู้ยุบกันเลยสู้ยุบกันไม่ได้หรอกกูว่านี่หาเลี้ยงมองปากมองท้องกันเลยก็แล้วกันล่ะ
สิอยู่นำกันบ่ได้จังใดก็อยู่นำกันแล้วเด้อนี่
เอา
ปัจจุบันโดนปัจไหนก็ยังหูจักคือกันล่ะ
เออ
เอาโดนบ่โดนครับ2 ปีแล้วเด้อ มันบ่
โอ้ยเอา
ฮะ2 ปีกว่าแล้ว
โอ
แม่น
เขาอยู่ด้วยกัน2
้ย
ปีกว่าแล้ว
พวกจอบร้อยตัวนี้
เอาคือว่าจังซั่น
บ่อีหลี
สิบ่ลอยยังเปิดเผยปะนี่
แม่น
ตะกี้สุจอบร้อยกัน ตะกี้ทุกคนยอมรับว่าทุกมากันเนาะ
เออ
พ่อ
อยู่ข้างแม่กูดอกไว้
ขันยอมรับสิได้กันตี
นั่น
เอาเขายอมรับสิได้กันติพะนะ
อีนี่มาด่าด้านแห้งแท้
ป้า
บอกความจริงอีกแล้ว
เมื่อวานเนี่ยเขามาเล่นเปิดขายบัตรแม่อัน
เออ
เครียดด่าเฮาคือหมูคือหมานี่ว่าผัวบ่มาด่าเฮาคือหมูคือ
โอ้ยอารมณ์เสียแล้วนะ
อีหลีทีละ
โอ้ยมาเป็นไห้แท้
เป็นความจริงวะ
กระเจ้าบ่มาเนาะ
เขาขอเพลงก็ร้องท่อนสุดท้ายให้เขา
แม่น
ร้องเพลงละท่อน
เออ
เออ อีนี่ที่พี่
อีหลี
กูว่าแล้วเห็นป่ะนี่แหละ
เออและ
ค่อยเป็นไงเขาเอินนี่
โอ้ย
อย่ามาหาไปเว้าไปเว้ามาพากันหนี
สารถอเราบ่ได้เว้าพื้นดอกอันนี้
หนีอย่าง
เพราะเอาความจริงมาเว้า
มาสูหนีให้ทุกเคลียร์กันเองโลด
บ่หลอดบ่หลอดคู่นี้บ่หลอด
บ่รอดอะไรก็บ่รอด
เป็นหยังสิบ่รอ